สวัสดีนะครับผม <laughs> อยู่กับช่างนี่อันนี้มีไหมพี่พัดลม
อะไรนะ เดี๋ยวดูให้
มีป่ะก็จะได้ไม่ต้องถอด พี่สันได้โม่นะครับ9แรงเอามาเปลี่ยนกับ7แรงนะครับ
จะพอ8 นาที
ขอสิ เดี๋ยวมาเที่ยวนี่หน่อย
ช่างมีกี่ลูก
มีอีกไหมเนี่ย
ลูกเดียว เดี๋ยว กว่าจะใส่ขากล้องได้เข้าไปไหนล่ะ
เก็บไปนานแล้วผมชวนพี่สมคิดเขาแรกไง
อืม
ไม่แรงไม่พอไง
ยกไปเลย ยกเสื้อไปนี่ ยกไม้
ฮะ
อืม
ไปตี
ไอ้ปล่อยเท้า
ยกเชือกไปตี
ผมไล่เหยียบเขาร้องให้แล้วผม
เหรอ
อึด
หาโม่มาแรก
หนัก ลองพัดลมมาให้ผมนะ
ถอนดิ
ขยับรถก่อนโอ้รถเยอะเลย นะขอดูรถด้วย <laughs> ดูได้ไหมพี่รถเนี่ย
ได้ครับดูได้หมดเลย
อ๋อดูได้หมด มีผมเข้าไปดูวิทน้ำอยู่ตอนนั้น เข้าไปดูสูบน้ำอยู่ ไหน
นี่เดี๋ยวจะให้เขาติด
โอ้
เอาเจียเราเอาไอ้อินเจียไอ้แทนตัด
น่าสนมากเลยอันเนี้ย
ติดได้เหรอ
ได้
ได้
ช่างผมติดได้
เครื่องอะไรพี่ขายเท่าไหร่15,000 นี่ราคา
ขายไม่ถึงขายไม่ถึงอ่ะ
โอ้ไม่ถึง15,000
แล้วมาทำอะไร
โอ้ ต้องเอาลองแบบนี้นี่เดี๋ยว
ผมมาเจอ เจ้าคุณปู่นะครับเนี่ย
เครื่องอะไรในคูโบต้าหรือยันแม่
เป็น T62 อ่ะเครื่องรัสเซีย
โอ้รัสเซียนะครับ T62 รัสเซีย
เครื่องรัสเซียอะไรนะ T62 แต่ มันติดได้ใช่ไหมยังโอ้อยากเห็นมาก
ติดได้ครับ
มีน้ำมันอยู่เนาะ ขอดูนะ
ต้องต่อตรงนะพี่
ตรงนี้นะครับผม
อ๋อถังน้ำมันนะ โอ
เรียกว่ามาไม่เสียเที่ยวนะครับ
้
ได้เห็นของแปลก้
<laughs> โอ สุดยอด
ช่างก็รับซ่อมเครื่องใช่ไหมครับ
ซื้อขาย
นิดหน่อยนิดหน่อย
ซื้อขาย รับซ่อมเครื่องซื้อขายเอาว่างั้นนะ เบอร์โทรก็มีนะครับเดี๋ยวผมจะให้เบอร์โทรไป
เนี่ย
แต่ต้นคลิปเลยนะบางคนโอ้โหอยู่ท้ายคลิปไปหาไม่เจอเพราะดูไม่จบ
เออ พี่เอเสียงเข้ากล้องผม เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ <laughs>
061นะครับ7476
นี่นะครับเบอร์โทรเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูสักแป๊บหนึ่งมีเครื่องสวยๆอยู่ เขียนราคาไว้อยู่มั้งพี่เนาะได้เขียนไว้ปะหรือยังอ๋อ
ไม่ ถามได้ครับถามได้
ครับ
สนใจตัวนี้ตัวเดียว
ทุกตัว
ครับ
แหละตัวอื่นไม่สนใจละ
เดี๋ยวขอดูตัวนี้ก่อน <laughs> รัสเซีย
อะไรที่เป็นของแปลกแล้ว รัสเซีย
เครื่องพวกนี้เขาเอาไว้ทำอะไรนะพี่รู้ไหม
อยู่
เขาไปไถนา
ในโรงสีสมัยก่อน
ลงสีอ๋อ เอาไว้ฉุดลงสี
ผมไปเอามาเจ้าของ80แล้วครับเนี่ย
อายุ80เขาแกะกล่องมาเลยใช่ไหม
ไม่ใหม่เครื่องไม่ใหม่
เครื่องแม่ไม้อ๋อ
อ่ะ ไหนบอกให้ช่างไปทำอะไรเขา
ยังไม่มา
สุดยอด
พี่สันเอา
เอาโม่มาเปลี่ยน
โม
สวยมาก
95ใช่ไหม
กว่า95ล่องสวยมากอันนี้ก็ล่องสวยนะพี่อันนี้ สวยเหมือนกันนะจะให้ช่างดู
สองลูกเหรอ
ลูกเดียว
เอาแล้วเห็นกิ้งมาสองลูก
ก็เปลี่ยนอันนี้เปลี่ยนสายพาน พัดลม น่าจะดูติดตัวนี้
ผมเห็นตัวนี้อยากเห็นตัวนี้ตัวเดียวนี่แหละ
เกิดมาเพิ่งได้เคยเห็น
โอ้สุดยอดเสียงนิ่มมากเลยเนี่ย
ยัง
ยังใช่ไหม
พี่เอนี่
ก็ ไม่เคยเห็นนะครับไม่เคยเห็นจริงๆอยู่ก็อยู่กับรถกับช่างมาแต่เล็กแต่น้อยครับเพราะว่าไม่เคยเห็นจริงๆนะครับรุ่นนี้
เครื่องเยอะมาก ซื้อ รับซื้อ ขาย ซ่อม
แลกเปลี่ยน
แลกเปลี่ยน
ได้ไหมช่าง
แลกเปลี่ยนผมยังมาเปลี่ยนเลยเนี่ย
แลกเปลี่ยนได้นะครับ
ผมยังมาเปลี่ยนเลย
แค่ สปริงวาล์วก็อลังการงานสร้างนะครับผม
ถังน้ำมัน <laughs> ถังน้ำมันก็กินขาดแล้ว
แจ๋วแจ๋ว
นี่แหละเขาเรียกว่า โหดสัตว์รัสเซีย
โหดสัตว์เลย
โหดจัดรัสเซีย
โหดจัด
พอเป็นเครื่องรัสเซียใช่ไหม
ขนาดนี้ไม่ได้ไกลเมื่อกี้ยังมีคนรู้จักผมอยู่เลยครับ ลงมาปุ๊บบอกเสียเอไปไหน
โอ้โหพี่เอ
ใส่ร่องใหญ่เลยเหรอ
โอ
โอ้
้
ปาติโท
โอ้มันไม่หลุดใช่ไหม
ดันได้ดันอันนี้ให้เขาช่วยเขาหน่อย
เนี่ยผมเห็นอยากเห็นตัวนี้ตัวเดียวนี่แหละ
โอ้โอ้เดี๋ยว ขายจริงไม่ถึง 15,000 ใช่ไหมพี่
ไม่ถึงไม่ถึง
พี่สันจะไปตั้งหน้าบ้าน ทำคลิปเล่นเทิร์น
น้ำหนักประมาณเท่าไหร่
350 400อ่ะ
350
เอาเทิร์นนกได้
ขนาดเอายันมา160 100กว่าโลก็ยังบ่นแล้ว
โอ้ไม่ได้เล่นอะไรได้นะครับ
นี่ต้องเผาหัวไหมเนี่ย
ไม่ต้องครับ
คิดว่าช่างก็มาตั้งไว้แบบ
อันนี้เป็นระบบ
อันนี้มันมีที่เผาหัวนะพี่
อ๋อ
นี่ของมันมี
เป็นหม้อต้มเนาะอันนี้
ใช่ครับ
เอาไฟจุดอะ
ใช่
ลูกเท่าไหร่พี่
อะ
ลูกเท่าไหร่เนี่ยลูกสูบอะขนาดกี่มิลนะ
ไม่รู้เหมือนกันประมาณนี้
โอ้เปิดฝาได้โอ้โห
อ๋อ หม้อต้มหม้อต้มอันนี้หม้อน้ำ
อ๋อมันน้ำนี่นะครับมันเอาน้ำใส่ในนี้นะครับประมาณโอ่งนึงนั่นอยู่ในนี้
ต้อง
<laughs> ปกติเราใช้3 ลิตร
ทำเลยอันนี้ประมาณโอ่งนึง
<laughs> องค์หนึ่ง
ของใหญ่นะครับหม้อน้ำก็ต้องใหญ่เป็นธรรมดา
<laughs> สุดยอด
แต่ถังน้ำมันมีแค่นี้เอง
<laughs> ประหยัดประหยัด
ประหยัดประหยัด
ถังน้ำมันไม่ต้องใช้อ่ะเดี๋ยวติดดิบเลยฮะ
ครับ
ติด
ดิบเลย
ต้องมีอะไรล่อไหมช่างเป็นมีวิธี
ท่อไอเสียอยู่ตรงไหนเนาะ
พอเดี๋ยวล่างครับ
อ๋อเพราะว่าผมจะได้อ๋อท่อลงล่าง
ลงพื้นนะ
ครับ
เอาไฟจุดไฟอ๋อน้ำมันบีบก่อน
บีบ
นี่น้ำมันอะไรช่างน้ำมันล่อไหม
น้ำมันเครื่องครับน้ำมันเครื่องครับ
ล่อ
น้ำมันเครื่องล่อหน่อยเนาะ
เพราะเครื่องมันไม่ได้สมบูรณ์นะ
ครับ
อ้าวพี่
เอาละ
ติดแล้ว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  ติดแล้วติดแล้วหมุนแล้ว อันนี้จะมี บล็อกเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวละเดี๋ยวละ บิ๊บบิ๊บ เฮ้ยควันออกแล้ว ไฟจุดไหม ควันออกแล้ว อ๋อ
ติดนี้นะครับผม
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ไฟจุด โอ้น้ำมัน หยอดเข้าตรงนี้เฮ้ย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 ว้าว โอ้ ไหนไหน โอ้ สุดยอด โอ้โห โอ้เอาน้ำมันล่อตรงนี้โอ้ เราเร่งเครื่องตรงไหนอะฮะเร่งเครื่องตรงไหนอะ อ๋อเพราะว่าเอาน้ำมันล่อเพราะว่าไม่ได้ต่อตรงนี้นะครับแค่เราติดให้ดูนะ <laughs> สุดยอดสุดยอด พอ โอ้โห โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอา เสียงเคกเสียงเคก
ช่วงพัก
ครับโอ้ชักมันยาว
ยาว ก้านขนาดเนี้ย
ครับครับ
ก้านใหญ่ก้านใหญ่
สุดยอดเลยอ่ะ มันกี่แรงม้ารู้ไหม
ประมาณ16อะ
ประมาณ16อ๋อ อ้าว โอ้โหสุดยอดเลยนะครับ เกิดมาก็เพิ่งจะเคยเห็น <laughs> โอเคพอรู้เรื่อง แทบจะไม่เห็นฝุ่นเลยนะครับผม โอ้โห ขายเนาะ ขาย สำหรับคนที่จะเอาไปไว้ให้ลูกให้หลานดูนะครับติดได้นะครับ เอาไว้ตั้งไว้หน้าบ้าน
ดูบานเลยเมื่อกี้
สุดยอดเลยนะครับโอ้โห
ซื้อไปไว้คุยได้
ครับ <laughs> 15,000นะครับต่อรองได้นะสำหรับใครที่มีพิพิธภัณฑ์นะครับ หรือว่าลุงเนาะ
เต็มโอ้โหจะปวด
หรือว่าลุงจะซื้อมาไว้ไปเป็นพิพิธภัณฑ์ก็ได้นะครับ
แต่เดี๋ยวถ่ายมันการที่จบแล้วอ่ะ
ทำไมอะเมมเต็ม
คือ
เราดูหน่อย โอ้นี่นะครับผมแหมขายชาวโม่มาแรกเลยได้ดูของดีเข้าไปอีกนะครับคลิปนี้ โอเคนะครับผมสำหรับวิดีโอชุดนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณนะครับทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ
ครับ